ว่าไงคะ รอเหรอคะเอามาค่ะมาค่ะอ่ะเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งอันนั้นอันนั้นกินเลย เอ้าตกใจ กินเลยค่ะ <laughs> อร่อยไหมลูก อืม ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับน้องหน่อยได้ไหมคะ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ขอจับ ขอจับ <laughs> กินเลยกินเลยอันนี้นี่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  มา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  โอ๊ยหล่นหล่นไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อันนี้กิ้งไปนู่นอ๋อกินอันเดิมเหรอลูกอ่ะเอาอันใหม่เลยเอาอันใหม่เอาอันใหม่ อืมเอ้า จะหล่น กินอะไร แอปเปิ้ลเหรอ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอ่ะ เฮ้ยทำไมมันฟินอ้าวมันฟินฟินเหรอคะอ้าวมันฟินฟินเหรอคะ เดี๋ยวเราจะวางวางเรียง ให้เธอตรงนี้ <laughs> เอ้า พอวางเรียงแล้วไปเลยไปหนูนแล้ว เอ้ยเนาะเอ้ามีตัวใหม่มามามาค่ะมาค่ะมาค่ะ มาเอ้า เอ้าเอ้า ไหนไหน ไหนทางนี้ทางนี้กระโดดข้ามมา กระโดดข้ามมาอ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อันนี้มือนี่มือเอาเลย เออโอ้โหอ่ะ แล้วฉบับชาจะอร่อย อ่ะน้ำมันน้ำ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  น้ำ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 โอ้โห น้ำน้ำทำไมมันแซ่บอ่ะมันแซ่บมันแซ่บ ขอถ่ายหน่อย อืม อร่อยไหมลูก กินเยอะๆนะ เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกอยู่กับน้อง ให้น้องกินให้อิ่มเนาะ มา อ่ะอยู่บนตัก ไปทางนู้นละ ไปทางนู้นละ เอาเอ้ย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 โอเคโอเคโอเคเอาขยับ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 อ้าวหล่นแล้วเห็นไหมล่ะอ้าว ก็ไม่กวนแล้ว ไม่กวนน้องแล้ว เดี๋ยวหยิบนี้ก่อน หยิบนี้ก่อน <laughs> ค่ะ กินไปเลยกินไปเลย อืม ของหนูแหละในกล่องนั้นน่ะ ในกล่องอะของหนูแหละ ของหนูแหละเอาของหนูเลย เอาให้เต็มที่ไปเลย เอาให้เต็มที่ไปเลย โอ้ ไอ้ชาไม่ไม่ไม่อร่อยเออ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 นี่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 เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ กินอันเดิม มันยังไม่หมดดีเหรอลูก มันยังไม่หมดดีเหรอคะ แดดส่อง อ้าวโอ้ แซ่บ